Ban Na Fai Na Po School, Nong Bua Sub-District, Ban Fang District, Khon Kaen Province, is affiliated with Khon Kaen Primary Educational Service Area Office one. The school is the Educational Opportunity Extension School, offering education from early childhood to secondary school year three. The school has participated in the School Self-Development Project Batch two since two thousand nineteen. Khon Kaen University has acted as a development supporting institute and coach. After the school has applied different and new learning activities, namely using media, innovation and technology in learning organization, and training students for thinking, problem solving, higher order thinking skills, it was found that students' learning achievement and their N T and O N E T assessment results were significantly higher.
ค่ะดิฉันดรวิริพรศรีเจนล่าเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาฝายนาโพตำบลหนองบัวอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่งซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางพื้นที่การศึกษาเปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลหนึ่งจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามจำนวนนักเรียนปัจจุบันมีหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คนค่ะ
คุณครูมีการเตรียมสถานการณ์ปัญหาเพื่อที่จะให้นักเรียนนะคะได้เกิดการแก้ปัญหาแนวคิดด้วยตัวของเขาเอง ซึ่งไม่ใช่เราไม่ต้องการให้เด็กๆได้ความรู้จากการบอกของคุณครูอะค่ะ เราจึง เน้นไปในส่วนของการสร้างสถานการณ์ปัญหาแบบไหนคุณครู ซึ่งตอนนี้เรามาร่วมเรียนรู้กันกับคุณครู ซึ่ง เราก็จะมีการร่วมปรับแผนกับคุณครูไปเรื่อยๆ เพราะว่า ช่วงแรกอาจจะยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็เข้ามาเรื่อยๆ เพื่อให้คุณครูได้พัฒนาในส่วนนี้ พอมาในปีที่สองนี้จะเห็นได้ชัดของคุณครู คุณครูชั้นปหนึ่ง คุณครูในทีมที่สามารถที่จะปฏิบัติในทั้งแนวทางของการจัดการเรียนการสอนในส่วนนี้ลงไปสู่นักเรียนได้จริงๆ ซึ่งเราเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นจาก ชั้นเรียนจากแนวคิดนักเรียนจากการนำเสนอจากการพูดคุยของเขาเองในชั้นเรียนค่ะ
It can be said that the measures taken at Ban Na Fai Na Po School can bring a dominant success to the school. The striking accomplishment is the development of quality classroom instruction. The school can develop students to be knowledgeable, skilled, and virtuous, which is recognized by the parents. They perceive that education is important.
They thus support and monitor their children's learning to a greater extent.
ค่ะโรงเรียนมีกิจกรรมมากมายให้พวกหนูทำอย่างเช่นการทำเล่มเล็กร่วมกันกับพี่ๆน้องๆทุกคนในโรงเรียน
ความคิดเป็นของตัวเองอะค่ะ มีกล้าคิดกล้าแสดงออกค่ะ แล้วก็มีความคิดที่หลากหลายค่ะ แล้วก็เอาจากการเรียนรู้มาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ มาปรับเขาได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆนะคะ
นักเรียนนะครับ นักเรียนมีมีความสนุกในการเรียนนะครับ แล้วก็กล้าคิดกล้าแสดงออกกล้าตัดสินใจ
เข้าร่วมโครงการของ ที เอส คิว พี นะคะจะเห็นว่าคุณครูในโรงเรียนนะคะ ได้เปลี่ยน mindset มุมมองในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ด้วยวิธีการศึกษาชั้นเรียน Lesson Study และวิธีการแบบเปิด Open Approach นะคะ วิธีการนี้จะเห็นว่านักเรียนนะคะได้เกิดกระบวนการคิดที่หลากหลายแตกต่างนะคะ แล้วก็มีความกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกค่ะ ส่วนครูผู้สอนนะคะได้ลดบทบาทการพูด ลดการตัดสินถูกผิดให้กับนักเรียนนะคะ ได้มีการสังเกตแนวคิดของผู้เรียนนะคะ เพื่อนำไปปรับปรุงการเรียนการสอนในครั้งถัดไปนะคะ
อนาคตคือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนี่คือความมุ่งมั่นแล้วก็เป้าหมายนะคะของผอ.ที่บอกเราวางไว้ว่าวางเป้าหมายโฟกัสกัดไม่ปล่อยในเรื่องการนำ แอล เอส แล้วก็ โอ เอ สู่สถานศึกษาแบบยั่งยืน
Ban Na Fai Na Po School is an example of the school being successful in the whole self-development system, in particular with the development of quality classroom instruction. This was resulted from having clear goals for development and readiness to change, for a different operational model, as well as support from coaches of Khon Kaen University, who advised and engaged in the school's development. The outcomes and achievements of the school clearly deserve praise and admiration.